นายจ๋า มีถั่วมาขายให้หน่อย แม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตางค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปแลกเงินรูปี
เฮ้ย ไอ้เหี้ย refresh
ตัวขวามาอีกทีนึงแดง ซ้าย
ผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรัก
แดง อุ้ย
และขโมย
นี่ไงเชลโดนเม็ด
ไปกับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแค
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่เขาบอกขายตังค์กันสี่สิบ เอ้ยนี่นะจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ ทางอาโอเขาตรงแยกนะบางแบบหยิบขอผสมเนื้อ เอ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ ไม่เค็มอะขอเค็มเกลือ ไหนเจออย่ากลัวตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือเฮ้ย
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมห้าดาวไว้นองนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งเห็นทุกตีนไหมตัดกูจะเอาไปสักหนึ่งเอเชี่ย
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอยากฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะถ่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโต